สวัสดีครับ สวนบุญยนุชครับผม วันนี้เราจะมาดูต้นพันธุ์ มะม่วง ต้นพันธุ์มะม่วง มันบางขุนศรี เป็นมะม่วง พันธุ์โบราณนะครับ มะม่วงพันธุ์โบราณซึ่งเป็นต้นพันธุ์ที่อร่อยมาก มะม่วงพันธุ์ มันขุนศรีนะฮะ มะม่วงพันธุ์มันขุนศรี นี่ครับ มะม่วง ต้นพันธุ์มะม่วง จะ นำไปปลูกที่ สวนบุญยนุช ที่ตำบล โคกเจริญ อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี นี่ครับต้นพันธุ์ มะม่วง พันธุ์ มันขุนศรีครับ ยิ่งนับวันยิ่งจะ ไม่มีให้กินนะครับมันพันธุ์นี้ฮะพันธุ์นี้ ยิ่งนับวันยิ่งจะไม่มีให้กินละ หายากมาก พันธุ์นี้หายากมากครับ หายากมาก มันขุนศรี จำชื่อไว้นะครับ เพราะต้นพันธุ์ พันธุ์นี้พันธุ์มันขุนศรีนี้จะได้ลงไปปลูกที่สวนบุญยนุช จังหวัดลพบุรี เนี่ยมันขุนศรี มันพันธุ์มันขุนศรี เป็นพันธุ์มะม่วงที่หายากที่สุดแล้ว หายากที่สุด สำหรับพศนี้นะครับมันขุนศรีไม่มีแล้วครับผม เป็นมะม่วง กินได้ทั้ง ดิบ และสุก แต่ถ้ากินช่วง สุกปักตะกร้อเนี่ยโอ้โหอร่อย สุดยอดของมะม่วง พันธุ์ มันขุนศรี นี่ครับ ซึ่งทางสวนบุญยนุชได้สั่งซื้อมาจาก จังหวัด ทางแถบภาคอีสานนะ มาไกล ต้นพันธุ์สั่งซื้อมาจากแถบภาคอีสาน มาไกลเลยครับผมจังหวัดอำนาจเจริญนะ อำนาจเจริญ ชุดนี้ก็สั่งมาก่อนมาดูก่อน ประมาณ5ต้น มาดูก่อนว่าผลงานของเขาที่เสียบกิ่งมานี่มันมีความสมบูรณ์แค่ไหน เป้าหมายของสวนบุญยุทธจะปลูกมะม่วงพันธุ์นี้อยู่ประมาณ20ต้นครับ ประมาณ20ต้นมันขุนศรีเนี่ยจะปลูกประมาณ20ต้น พันธุ์นี้ไม่มีแล้วนะครับผมหายากมากครับ เป็นต้นพันธุ์ที่หายากแล้ว ไม่มีแล้วครับผมไม่มีแล้วครับ หายากมาก ต้องเป็นคนที่ ชอบกินมะม่วงแล้วจะรู้ว่า พันธุ์เนี้ย เป็นพันธุ์ที่หายากมากแล้วก็อร่อยมาก อร่อยจริงๆพันธุ์มันขุนศรีเนี่ยอร่อยจริงๆ มะม่วงพันธุ์นี้ได้เข้าประกวด ในงานประกวดมะม่วงมัน ทางแถบ จังหวัดไหนผมก็ไม่ลืมนะ ต้องไปถามลุงคิม ลุงคิมเกษตรคนเก่ง ของจังหวัดเมืองกาญจนบุรีถึงจะรู้ว่ามะม่วงพันธุ์นี้ครองแชมป์มา3สมัยนะครับ ต้อง มะม่วงพันธุ์นี้ครองแชมป์มา3สมัย พันธุ์ มันขุนศรี นี่จำชื่อไว้แล้วครับผม พันธุ์มันขุนศรี ทางสวนบุญยนุชเนี่ยก็จะ นำไปปลูกไว้ที่ ตำบลโคกเจริญครับ เป็นจำนวน20ต้น20ต้น เป็นพันธุ์ที่หายากมากๆไม่มีอีกแล้วครับผม หายากมากๆกว่าผมจะค้นหาต้นพันธุ์เจอเนี่ยโอ้โหยากมาก อร่อยครับ อร่อยมากๆไม่มีให้กินแล้วครับผมทุกวันนี้ไม่มีแล้ว แทบจะหมดไปแล้ว ต้นพันธุ์นี้เขา เรียก ทาบไม่ใช่ทาบกิ่งเขาเรียกเสียบยอดนะฮะนี่ฮะ เสียบยอด ดูตรงนี้ครับผมเนี่ยเขา เรียกต้นเสียบยอดครับผม เนี่ยเสียบยอด สมบูรณ์ทุกต้นครับ ฝีมือการเสียบยอดสมบูรณ์ทุกต้น ฝีมือครับผมฝีมือ การเสียบยอดขั้นเทพครับผม พันธุ์มันขุนศรีครับผม ทางสวนก็ขอจบคลิปวิดีโอ การถ่ายทำ มะม่วงพันธุ์มันขุนศรีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามนะครับผมกดถูกใจกดติดตามให้ทางสวนเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ